ไป เดี๋ยวรอ save เกมอ่ะ auto save
แบ็คแมนแบ็คแมนหมุนติ้วติ้ว
พาเมล่า
เฮ้ย
ลิเลียน ไอสลีย์ รู้จักกันในชื่อของพอยซันไอวี่เธอ
ไอ้กล้วยเมนนี่ว่า
มันเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ชื่นชอบในพืชและใช้สารพิษจากพืชในการก่อ
ไอ้กล้วยเมน
กล้วยเมน
อาชญากรรม รูปร่างที่แข็งแรงของเธอทำให้เธอกระโดดได้สูงและเธอสามารถสร้างลูกสมุนได้ด้วยเมล็ดพันธุ์กลายพันธุ์ของ
อันนี้คืออะไร โรบินกล้วย Woman นะ
กล้วย Woman ใช่ใช่บานา
เธอ
banana Woman
โอเค
ใบไม้โอ้โห
เฮ้ย
ฉันว่าแล้วมันกินได้
วิ เอามาเอามาวิจัย <laughs> เอา
เอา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  หายไปแล้วอ่ะ เออยังอยู่นี่ว่ะ
ฮะเออ ได้ละ
เฮ้ย นายมี spider sense เหรอ
ไม่ไม่มีอันนี้แบทเซน เฮ้ย ปะไปกัน
นี่ทำไมเทคโนโลยีโหดจัง เอา
ไปกันเถอะอ่า
ถึงแล้วเหรอ ทำไมมันแป๊บเดียวจัง
เอาแล้วมาในเกมเลโก้
เฮ้ยมาพร้อมสู้อ๋อ
เออ ไม่วางขาตั้งเหรอ
รถ ไม่จำเป็นอะไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เอ้ยอะไรอ่ะโอ้เฮ้ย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  เอ้ยมันคือต้นพืชเออพืชกลายพันธุ์ นี่มันปีศาจกล้วย
ไอ้ปีศาจ
ปีศาจกล้วยดอกเงินด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ
กล้วยแมน
เออ ปลูกผักโอ้ เงินเงินก่อนโรบินเงินเงินโรบิน
แล้วก็ทำลายต่อได้
เก็บเงินหน่อยโรบินประกอบประกอบให้มันก่อนแล้วเราค่อยทำลายปะเอาเอาอะไรทำลายไปเลยก็ได้ปะ มาเร็วโรบินเราต้องการซูเปอร์ฮีโร่
ไอ้นั่นตัวอะไร
เออคนธรรมดาเปล่า เกมคงไม่แค้นนะโรบิน เอ้ย
เกมมันไม่งอหรอก
คนธรรม คนธรรมดาโรบินคนธรรมดา ใช่คนธรรมดาเออแต่ถาวันนี้ไม่ธรรมดา เฮ้
<gasps> นี่มันนี่มันอะไร
มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันแบทอะไรสักอย่างนี่แหละโรบิน แบทแมนก็จำไม่ได้ เออ
กระโดดอืมไรเดอร์คิก
เออ
เออนั่นแหละ
อะไรอะโรบิน
ลองประกอบดู
เฮ้ย
เดี๋ยวก็น่าจะ <gasps> อย่าบอกนะว่า
น้ำพุเหรอ
ไม่ใช่นี่มันเครื่องยิงลำแสงเจ็ตเล
อ่าน้ำพุ ได้แต่เก็บเงินก่อนโรบินเออ
เราเราว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ
ใช่นี่เกมเลโก้
แล้ว
เฮ้ย เปิดโปร
โอเค แบ็คแมนลอยได้
ใช่แต่เดี๋ยวเกม crash ลงมาดีกว่า เออ
อ่ะ
ป่ะโรบินหลอดไฟเงิน
โอ้โห งานนี้เงินให้เก็บเออ
อะไรอะโรบิน นี่เราจะไม่ไปตามจับ <laughs> กล้วย Woman ใช่ไหม
ใช่เราเราคิดว่ามันเป็นผู้หญิงแบ็คแมนไม่ทำร้ายผู้หญิง
ได้
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อะไรนะแบทแมนไม่ทำร้ายผู้หญิง
ใช่แล้วล่ะ
ใช่
แต่ก่อนดีใช่ไม่ได้หรอฉัน
แต่จัดการนี้ใช้อะแบทแมนเลโก้ไม่ได้
<laughs>
<laughs> แบทแมนเลโก้จัดการหมด
ไม่เลยกูไม่ทำร้ายผู้หญิงเหรอวะ
<laughs> แบทแมนเลโก้จัดการหมด แบทแมนเวอร์ชันเลโก้เก็บหมดเฮ้ย นี่มัน ไปละ
รถไถ
เฮ้ยรถไถ โรบินเก็บเงินเลยโรบิน
ตามเก็บตามเก็บอืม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 
โรบินถ้าเราขับรถลงน้ำจะเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้เหมือนกัน
รถเปียกแน่เลย
ไอบีเป็นโรบิน
อ่ะ
<laughs> เป็นโรบิน
ใช่
ใช่แล้วล่ะฉันคือโรบิน
บูสเปา
<laughs> บูส
กับเดเมียนบีไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิง
นี่ไงเหยียบเฮ้ยไม่ตายด้วย combo combo one shot อะ ไม่เล่นละหมัดธรรมดา
นี่คืออะไรกัน
อะไรอะโรบิน
อย่าบอกนะว่า
เครื่องตัดหญ้า
คือตัดหญ้า
เอ้ยไปอ่ะอ่ะ
อ่ะ
ประกอบทำไมเนี่ยโรบิน
เออเอาตังค์อ่าฮะ
ได้ปะ
นี่ตรงนี้ตังค์เต็มเลยอ่ะ
ไปหนึ่งโรบินอ่ะ
ไถมาไถเลย
ขับขับออกไม่ได้แย่แล้วโรบิน
โรบินช่วยไหมอ้าวไม่ต้องละ
อ๋อเอาโรบินเดินมาหน่อยโรบินโรบินเดินกลับมาหน่อย map มันไม่โหลด
ได้เลย
โอ้โอ้โรบินมันเป็นร้าน มามาช่วยละ ไม่ตลกละ
เฮ้ยอย่าทำลายผู้บริสุทธิ์
ใช่ อันนี้คือเราเตือนตัวเองใช่ไหม อ่ะโอเคไม่ตาย ยังอยู่เอะ โอเคไม่ตายโอเค โอเคแบทแมนยังไม่แบทแมนยังไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์
โอเค
โรบินเห็นว่าตรงนั้นไหมแบทแมนว่ามันตีได้ อะ
ทำไมมันมีแสงออกมาจากตรงนี้ด้วย
แปลว่ามันต้องมีเอออ๋อรู้ละ กฎข้อที่สองของการเป็นเลโก้แบทแมน พาหนะโหด
นายจะทำอะไรล่ะ
อือ นี่พาหนะโหด
โอ้โห
เออ เดลลาฮีโร่
อย่าบอกนะว่านี่มัน
ชุดอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชุดแช่แข็งเหรอไม่น่าใช่มั้งโกงเกิน เออชุดอะไรอะ ชุดโซนิก <gasps> วิ่งเลยไปละโซนิก อ่ะ
ลองใช้ดู
ไม่ทำอะไรได้เลยโดนหลอก
ลองใช้กับไอ้เครื่องปล่อยยานั้นดู
เออมันเครื่องปล่อยสารเคมีไม่ใช่ไม่รู้กฎของแบทแมนฟาร์มเงิน ซูเปอร์ฮีโร่มาก่อนเอ้ยโรบิน <gasps> ประกอบเลยโรบิน
ได้เลย อย่าบอกนะว่า คันที่สอง
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เออรดน้ำ อ้าวแค่นี้อ่ะ
โรบินมาแล้วอ๋อ
แค่นี้เหรออ้าว
อาจจะต้องรดน้ำเพิ่มนะ
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้จะโรบินแข็งแกร่งแล้ว
ได้ปะไปเถอะโรบิน อ่ะโรบินโอ้ไม่อะไรเชื่อไม่ตาย อ่ะไม่อะไรหรอก โรบิน นั่นมันเถาวัลย์ต้นกล้วย แบทแมนต้องการเงิน เออ
เออ
เฮ้ยเงิน
เฮ้ย
แล้วทำอะไรได้เออ โอเคป่ะโรบินเราจะต้องการ free play mode นะ ค่อยมาตอน free play กัน
โรบินพยายามอยู่
โรบินหยุดได้แล้วโรบินพอเถอะโรบิน เราช่วยกันตัดเถาวัลย์นี้ทิ้งดีกว่า เพราะแบทแมนต้องการซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอแบ็คแมน
ได้
สุดยอดมาก อ่ะแบ็คแมนเผลอ
เราทำ ฮะ แบทแมนทำลายทุกอย่าง
มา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  แล้ว
เกิดอะไรขึ้นโรบิน
เรามาทำอะไรที่เนี่ยนะโรบินเลย
เออ กระจกมันเรืองแสงหรือว่าเราจะต้องใช้พลังโซนิกทำลายแสง
โอ้โหโอ้โหบ้านบ้านใครก็ไม่รู้
เออ พังไม่ได้โรบินต้องใช้รถ
<laughs> อันไหน
ต้องใช้พาหนะ
แล้วเราจะขึ้นไปตรงนู้นไง
น่าจะต้องรอ free play mode
อ๋อ
เราขับเข้าได้ไหมโรบิน เออ
ไม่ได้อะช่างมันไปเถอะป่ะเราไปเคาะประตู
ไม่ได้ เอ้ย ไปหนึ่งโรบิน <laughs> เถาวัลย์นี้มันขัดตา ปะ เก็บเงินไม่หมดช่างมันเถอะปะ
โอเค
เอ้ยอย่าบอกนะว่า <gasps> โรบินเก็บเงินกันโรบินหยิบเข้าไปโรบิน
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัง
โอ้โหปะ
เฮ้ยตังอีกแล้ว
<gasps> เขาได้เสียง ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอ๋อมีคนต่อยกัน
ไหน
อ๋อต่อยอยู่ตรงนู้นเอ้ยเราต้องรีบไปช่วยเขาละ
แต่ก่อนอื่น
เดี๋ยวนะ กระจก <gasps> นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าทำร้ายคนบริสุทธิ์นะ
ไม่ไหวแล้วอืมอืม
มองไม่เห็นอะไรเลยควันเยอะเกิน
ไม่นะตัง
จับทุ่มเหมือนเดิม
นายไปไหนอ่ะเอ้ยตัง
เฮ้ยมันคืออะไรน่ะ แสงสีเหลือง <gasps> ไม่ใช่แสงสีฟ้าน่าจะปลอดภัยเออ โอเค
โอเค อย่าทำอะไรคุณผู้หญิง
เออ ฟิกเกอร์โยกเออไม่ตาย เอาต้อง
แบ็คแมน
ได้เลย โอเคทำลายทิ้ง เฮ้ย
ยังมีอีกเส้นนึง
ไปหนึ่งโรบินเงิน สีม่วงหรือสีน้ำเงินอ๋อสีน้ำเงินอ๋อ ได้ทำลายอยู่ อ่ะทำไมยังไม่หมด มีอีกเหรอ
มีอีกเส้น
ได้ แต่ขอเงินกัน
แต่
เงินมาก่อน โหมดนี้เงินมาก่อน เอ้ย โรบินเราจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ง่ายอะ ไหนซูเปอร์ฮีโร่อะ เดี๋ยวนะโรบิน เราก็หาเดี๋ยวเส้นมันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
นี่ไง เออ
ไปได้แล้ว อ่ะ
เออ
เรากาดเข้าไปทำไม
โอ้เข้าไปทำไม
ไม่ไม่อย่าทำอะไรกาดทำทำ
อ่ะแย่ละโรบิน แย่ละโรบิน
โรวินเกลียดเกมนี้
แล้วก็หลังจากเกม crash ไปบางช่วงของคลิปมันก็เกิดอาการช็อต น่าจะไมค์พังก็ ถ้าตอนไหนไม่มีเสียงก็ไมค์มันช็อตนะ
อ๋อโอ
ใช่
รู้ไหมนี่คืออะไรแบ็กแมน
เค
มัน
คือเครื่องตรวจจับผี
ใช่เหรอ มันคือเครื่องดูดเลโก้ข้างล่างหรือเปล่า
ไหน
เอาเลยโรบินดูดเลย ดูดมา จากนั้นโรบินก็ได้ทำความดีตามเก็บเศษเลโก้
เยี่ยมเยี่ยมมากแบ็กแมน
คนดูถึงห้าร้อยคนก็ดีแล้วเปล่า
ใช่ใช่น่าน่าดีดีมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคลิปจะมีคนดูเท่าไหร่ด้วยซ้ำ เก็บเลยโรบิน ทำไมต้องมานั่งเก็บ
โรบินทำไมต้องมานั่งทำความสะอาดอะ
เป็นเราเป็นคนดีอะ เอาเลยโรบิน อ่ะฮะ เออซูเปอร์ฮีโร่
อืม
โอ้เราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงแล้วสินะ
ใช่ ไปไปต่อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นไม้ยักษ์ กาบหอยแครงยักษ์ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันกล้วยนี่ โรบินนี่มันกล้วย กล้วยยักษ์
มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ไม่รู้โรบิน อยากลอง เราเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ เฮ้ย โรบิน ข้างบน
อะไร
บนหัว
อ๋อ
ประกอบไปโรบิน แบทแมนต่อยอยู่ หลังจากแบทแมนกับโรบินทำการมั่วแบบไร้ขีดจำกัดก็สามารถผ่านด่านได้แล้วด้วยการเอาระเบิดให้ต้นกล้วยกิน แล้วก็กลายเป็นเศษเลโก้ด้วย ทำไมไม่ตัดออกวะเนี่ย เอ่อเขาว่าคนดูน่าจะฟังเพลงได้แล้วมั้ยโอ้เฮ้ย รวย
โอ้โอ้คิดถูกแล้ว
ปะไปต่อปะโรบิน พังเลย
ไม่มีอะไรอืม
เฮ้ยโรบินน่าจับจังเลย เฮ้ยเออ
เล่น LEGO Batman เดี๋ยวกูเล่นเลโก้มาเวล
อ่ะฮะอ่ะฮะ ว่าอะไรเขาอัดคลิป LEGO Batman กันอยู่ รอมีเงินนะค่อยซื้อเลโก้
กูเดี๋ยวกูเล่นเลโก้มาเวลโชว์
มาเวล <laughs> รอมีเงินนะค่อยซื้อ
โอ้ยกระโดดกลับหลัง
ตอนนี้เล่นแบทแมนไปก่อน เฮ้ย ได้ไง
ไม่รู้มันเล่นด้วยกันเปล่าวะ
ฮะ LEGO Batman เล่นกับเลโก้มาเวล
หมาเลยอืมอืม
เอ้ยโรบินเลโก้ เฮ้ยเฮ้ยประกอบไม่ได้ร้อน
เฮ้ยเป่า
ฮะ เป่า
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหรือว่า
มาแบ็คแมนนายจะ
อ่าเรียบร้อยเขาได้ในสุดแบทแมนก็ได้ ครบเซตแล้วเฮ้ยชุดกันความชุดกันความร้อน นี่ไง
แล้วแล้วแล้วโรบินจะขึ้นมาไง
โรบินลองดูเดี๋ยวโรบิน กระจอก
กดยังไง
มาแบทแมนช่วยมา อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
อ่ะ แบ็คแมนตามเรา
what the shit
ไม่แหละโรบินเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ได้โนเอลได้ได้หนิงกวงได้นั่นน่ะไอตัวอะไรนะตัวกีตาร์ไฟอ่ะ
ตัวอะไร ไอซินหยานนะนะเออ
เออ
โรบิน
โรบินเกลียดเกมนี้
เอ้ยขบวนใครโรบิน อ้าวโอเคขึ้นไม่ได้ โรบินอยา
โอเคแบ็คแมน
แบทแมนจัดการเอง นี่ไง
โรบินเกลียดความร้อน
แบทแมนไม่ชอบแบบไม้
แบทแมนเป็นตัวเกมแคชตั้งหากล่ะ
แบทแมนไม่ชอบเกมแคส
เข้าไปเฮ้ย
เฮ้ยห้องทดลอง เตะทิ้งไม่สน
พังให้หมดพังให้หมดอ๋อ
โรบินมันจะ crash ไหมโรบิน
อย่าพัง
ไม่หรอก เฮ้ยกระโดดมาได้ไง อ๋อโรบินแบทแมนติด bug โอเคแบทแมนมาจาก bug ละ
แคช
<laughs> ไม่ crash นะ
เฮ้ย ให้โรบินโกรธทำไมมันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะ
อ๋อแบทแมนไปแบทแมนโดนโรบินต่อย
ไม่ไม่ไม่แบทแมนไปเพราะแบทแมนแคช
ใช่อันนั้นเรื่องจริง โรบินทำไมมันมาไม่หมด
หรือเราต้องทำอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้โรบิน โรบิน
แย่ละ
เก็บเลโก้เถอะโรบินเก็บรีบเก็บเลยโรบิน ทำความสะอาดเลยโรบินแบทแมนคุ้มกัน
เอ้ยออกไปอย่ามายุ่งอ
แล้วเข้าโรบินก่อนที่มันจะ
ื ม
เออหมดละ
อ้าว
ดีละ
ทำไมดูดไม่ได้แบ็คแมน
เออเออโรบิน
มันยังไม่หมด
อาจจะเกินระยะโรบิน อาจต้องอยู่ด้วยกันนะถึงมันจะไม่เกินระยะ
ทำไมมาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ไปเถอะโรบินไม่อยากอยู่แล้วโรบินเร็วกว่านี้โรบิน อ๋อโรบินเป็นไรเปล่า
โรบินเห็นแล้วแต่โรบิน ต้องเคลียร์โอ้ย
แบทแมนเก็บไปเนื้อโรบิน โอเคป่ะ เร็วโรบิน
ดูดไม่ขึ้นอ่า ไม่สนแล้ว
อ๋อ
นี่คืออะไรกัน
เรานั่งรอใช่ไหม
ทำไมมันต่อนานจัง มันไม่ใช่ได้อีกแบ็คแมนเอา
อ๋ออ๋อไหนโรบิน มันเรามีพอเหรอโรบิน
ไม่พอ
เรามีสามต้องไปเถอะ
โอเค
อ๋อ
<gasps> ไม่นะ
เราไม่ควรโดดลงไปโรบิน
แล้วเราจะไปไง
เออไปห้องน้ำ อ๋อไม่ใช่ห้องน้ำ ฮะ ฮะ ดอกบัวที่โตในบ่อพิษ เราต้องเหยียบหรือเปล่าโรบิน
นี่อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย ป่ะโรบิน
เกมปลากัวสุดมันแบ็คแมน
อ๋อ
แบ็คแมนกระจอกเกมปลากัวนี่เอง
โรบินก็กระจอกเกมปลากลัวนี่นะอ๋อ
แบ็คแมนเอ้ยอ่ะ
โรบิน อ๋อโรบิน
แบ็คแมนเอ้ย
แย่แล้วโรบิน
เกิดอะไรขึ้น
แย่แล้วโรบิน มันบั๊ก
เอากูว่าอยู่
เราจะตายกันหมด เอาไงดีโรบิน เราจะไปยังไง มันบั๊ก อ่ะ เอาไงดีโรบิน
นะเราตังค์เริ่มหาย
มันกระโดดไม่ได้อะโรบิน เออ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยอ้า ป่ะโรบินรู้ดีผ่านแล้วโรบิน
ยังไง
โรบินพักก่อนนะ
ได้เลย
เอาเอา
เออยอดเยี่ยมมากโรบินของจะเอา
ไม่เป็นไรโรบิน อ๋อ โอเคโรบินพักไปก่อนแล้วกัน รอวันนึงโรบินแบทแมนรีบอยู่ แบทแมนไปก่อนนะโรบิน
ได้เลย โรบินจะใช้วิชาลับตามมา
เออ กล้วย Woman
กล้วย Woman เอ้ยมันเซ็กซี่ด้วย
โอ้
โอ้ตัวเล็กแค่นั้นโคตรน่าน่าตลกอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ อ้าวพอสั้นไอวี่อ่ะนึกว่ากล้วย Woman
ยิงมันเลยยิง
มาเร็ว กลับมาโรบิน <laughs> โรบินกลับมาแล้ว เราเอ้ย โรบินเราต้องทายว่าอยู่ไหน เอ้ยเออ เอ่อ มุเกน เฮ้ยโรบินเราต้องประกอบไปละประกอบ อะไรอ่ะ เออ เออเฮ้ยมาแล้ว ผู้หญิงก็ไม่อ๋อ ร้องรอสินะเฮ้ยจับคว่ำเลยแล้วกัน
แล้วเราจะหาเศษพวกนั้นมาจากไหนอีก
อ๋อนี่ไงออกมาแล้วคายออกมาแล้วอ้วกเอ้ยจังหวะนี้แหละ โรบินจัดการหน่อย
แบ็คแมนระวัง
อ๋ออ๋อ ลงมาแล้ว
มันต่อย
เหมือนเราสู้ไม่ได้โรบินเอามาตะโรบินโรบินเอามาตะหนีดีกว่าโรบิน โรบิน กล้วย Woman เปิดโปรเฮ้ยเอาเลยเอามาตะไปก่อน
วิชาลับอมตะ
เอามาตะไปก่อนโรบิน <laughs> วิชาลับมุเกน ระเบิดสิ เฮ้ยจังหวะนี้แหละโรบินเอาเลยโรบิน
แบ็คแมนไม่ต่อยผู้หญิง
แมนแมนตายไปแล้ว เออ
ดิเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
เออเออ
ไม่สงสารยังเลย สัตว์ที่ไหนล่ะโอ้ย
เออ
โอ้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่โอ้หลงรัก
เออ โรบิน เออนี่ไง เออ เอาเฮ้ยเอา ไปละ
เอ้า มีคนมารับด้วย
เออ
เออได้กล่องมาอีกแล้ว โอ้ยเน่ ทำไมรอบนี้แบ็คแมนได้สองชุดเลยอ่ะ
โรบินไม่ต้องเอาหรอก
ไหนดูซิชุดใหม่
อืมชุดกันความร้อน ชุดโซนิก
อ่าได้มาสองชุดเลยโรบินได้มา ชุดเดียวอีกชุดของโรบินจะเป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้ แต่จำไม่ผิดเหมือนจะไม่ได้อยู่ใน chapter หนึ่ง ซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อโร โรบินจะไม่มีชุดใส่เหรอเนี่ย
ใช่
เรารวยแล้วแบ็คแมน
โอ้ยเรารวยโรบิน
เอาไปเทรดหุ้นไหมแบ็คแมน
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจน เอ้ยเทรดหุ้นน่าสนใจอะ
อืมอืมอืม
เอาแบ็คบอก
อ่า
บอกไม่เอา
ขอบคุณที่ดูจนจบ คลิปหน้าต้องดีกว่านี้ มั้งนะ